สิงหนคร แต่ก่อนนานมา คือเมืองสงขลาเป็น
ก็คือคนที่อยู่ใกล้เคียงกันแล้วก็รู้จักกันบ้างเพื่อจะได้ติดต่องานจะได้
เมือง
คิดกันว่าเราจะทำอะไรได้บ้างก็อะไรยังไงเนี่ยก็มาดูได้นะคะสำหรับใน ต่อไปนี้นะคะเราก็จะเชิญ เชิญท่านอาจารย์นิยมนะคะ คณะนะคะมาชี้แจงแล้วก็มาให้คำปรึกษาถึงว่าเราจะร่วมกันรวมพลังเพื่อพัฒนาชมรมผู้สูงอายุในอำเภอสิงหนครของเรา อย่างไรนะคะ ลืมไปนิดนึงคือจังหวัดสงขลาเราได้เป็นตัวแทนได้เป็นในการรับคัดเลือกนะที่จะเข้าร่วมโครงการนี้โครงการนี้เราก็ ไปอบรมที่กรุงเทพนะคะ
ท่านผอรพสตนะครับมีความจริงจังตั้งใจที่ทำงาน
มีลุ่มตบตุลาตา
ว่า ผมอยากจะเรียนกับพี่น้อง
น มีกำแพงเมืองเก่า
สิงหนครนะครับว่า
ไว้ให้ชนรุ่นเรา
การประชุมนี้พวกเราต้อง
ได้ประจักษ์หลักฐาน ได้ประจักษ์หลัก
ทำงานแบบมีส่วนร่วม คำว่ามีส่วนร่วมกับร่วมมือต่างกันนะครับ สมมติว่าท่านรพสต อยากจะทอดพระป่า วางแผนเรียบร้อยใครเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ใครแล้วก็พิมพ์ฎีกาแจกแล้วบอกว่าพวกเราทุกคนช่วยไปแจกฎีกาให้หน่อยนะครับ แล้วถึงเวลาทอดก็ได้ห้าแสน อย่างนี้เป็นอะไรครับ
ที่วัดสุวรรณคีรี
ห้าร่วม หนึ่งร่วมคิด
ที่วัดสุวรรณคีรี
เมื่อกี้พอคิดเป็นผม นะหนึ่งต้องร่วมคิด สองร่วมวางแผน สามร่วมปฏิบัติ สี่ ร่วมประเมินความสำเร็จ แล้วห้า ร่วมชื่นชมยินดีฉลองหรือว่าร่วมแก้ไขหากไม่สำเร็จ ยกตัวอย่างเหมือนเมื่อกี้ท่านผอบอกว่าอยากจะปรับปรุงห้องประชุมแห่งนี้ให้มันดีได้นั่งสบายมีโปรเจคเตอร์มีอะไร ตรงห้องนี้หากทำได้ตามแบบที่กำหนดประมาณใช้เงินประมาณห้าแสนจะไม่ต้องมาจาก โยนเข้าสู่ที่ประชุม ขอบริจาคร่วมขอสจขอทอดพระป่า
มีตำบลหัวเขา เป็นเมืองเก่าโบราณ ทิ้งขอมีตำนา นชื่อว่าสิงโกลา ชื่อว่าสิงโกลา วัดหนุนม่วงงาม ธรรมชาติงามตา ติดเลสาบสงขลา คือทะเลปากรอ คือทะเลปากรอ ทั้งบางเขียดปากคัด ทำนบตาทิ้งมอ บ้านรำแดงยังรอ อยู่ที่ทุ่งปอเทือง อยู่ที่ทุ่งปอเทืองและบ่าว
ธรรมชาติหลากหลาย หาดทรายงามตา เลสาบสงขลา ของทุ่งนา
ยิ่งที่เจอ ดวงจิต คนนี้ คนยิ่งที่เจอดวงจิตคนนี้ ไม่ใช่คนอื่น เพราะฉะนั้นคำว่าชมรมเข้มแข็ง มีไล่นิยามมีไล่ความหมายมีไล่ตัวชี้วัด แต่สำหรับโครงการนี้ข้อวัดตามเครื่องมือที่แจ้งเท่านั้น นะครับ ที่แจ้งเท่านั้น แล้วการทำงานครั้งนี้ ไม่ใช่ทำแบบ ทั่วไป เพราะฉะนั้นฐานทางไล่ในห้าชมรมนะครับคือชมรมที่ทุกเลือก และทุกกำหนดว่าต้องทำได้ดีกว่าคนอื่น แล้วก็ต้องตั้งเป้าหมายว่าสักวันหนึ่งคนอื่นจะต้องมาทอดแบบห้าความรู้จากฐานเพื่อไปทำต่อขยายผล จึงไม่ธรรมดาไงครับเดี๋ยวผมบอกว่ามาคราวนี้เพื่อให้คำตอบว่าเราจะทำอะไรได้ นะครับเราจะทำอะไรได้ นะครับ ข้อที่สองต่อเดียวนะครับผมพูดแป๊บเดียวแล้วทำเลย เพื่อปฏิบัติการทำแผนอย่างง่ายเป็น action plan นะครับแผนอย่างง่าย ที่จะนำไปปฏิบัติสู่ความสำเร็จตามตัวชี้วัด นะไปปฏิบัติให้เกิดความสำเร็จตามตัวชี้วัดเพราะฉะนั้นการทำงานคราวนี้มุ่งเป้าความสำเร็จ นะครับไม่ได้ไปแบบเลือนลังนะครับไปแบบมีทิศทางมีธงนำว่าความสำเร็จเราอยู่ตรงไหนในแต่ละข้อ สุดท้ายก็คือให้ทีมโค้ชที่มาด้วยกันวันนี้ผมลืมแนะนำตัวที่แนะนำทีมโค้ชตอนทีมโค้ชของสิงหนครนะครับเริ่มต้นจาก ปีปราณีนำตรงนั้นแนะนำที่
ห้ามลำ
ปานีมานีค่ะจากสทิงพลาค่ะ
ครับเดี๋ยวถ้าถึงพาครับเป็นทีมตรงนี้คนที่สอง น้องแดงใช่ไหมโอเค
สวัสดีค่ะ
อยู่สิงหนคร คนที่สามดรแดงหัวหน้าหัวหน้าคณะ รายงานตัวรายงานตัว อภินันท์พฤกษศรีนะครับอดีตอาเชิญเลย
ชื่อ อภินันท์พฤกษศรีอดีต ข้าราชการบำนาญเป็นข้าราชการบำนาญโรงเรียนมหาวชิราวุธค่ะเป็นครูสอนดนตรีไทย
ครับ
แล้วก็มารับหน้าที่ตรงนี้มาช่วยด้วยจิตอาสา นะคะแล้วก็ ช่วยเหลือด้านเหรัญญิก
ต่อไป ทีมโค้ชที่นี่มา ท่านสุพัฒน์ใช่ไหมอันนี้นี่นี่ ท่านสุพัฒน์พริกเบญจนะครับอยู่สิงหนครเหมือนกันแล้วก็เป็นช่างภาพทำคลิปได้สวยมากเพราะฉะนั้นถ้าพวกเราต้องการจะสื่อสารประชาสัมพันธ์องค์กรให้คนนี้ช่วยทำ
กรรมการฝ่ายแผนงานโครงการของสาขาสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลานะคะแล้วก็เป็นโค้ชระดับจังหวัดของโครงการนี้ค่ะ
ครับฝ่ายที่จะต้องทำหลักฐานในการเบิกจ่ายนะครับลงทะเบียนท่านเรนูเชิญ
สวัสดีค่ะเรนูธรรมเจริญนะคะฝ่ายประสานงานค่ะของโครงการนะคะสวัสดีค่ะ
ครับมีอีกไหมครับ อาลำแดงลำแดงรายงานตัวหน่อยครับ
แล้วก็ไปรำไปรำหน้า รำรำถวาย
เรื่องเรื่องสวยเรื่องรำนี่เรื่องสำคัญมากสำหรับผู้สูงอายุ ครับขอบคุณมากขอบคุณไม่เป็นไร เร็วกว่าคนที่มี action ของพวกเรา เพราะฉะนั้นประเทศไทยจึงเป็นห่วงว่าเมื่อสังคมผู้สูงอายุคนมากขึ้น ถ้าปล่อยให้ให้คนมีความคิดในในกลุ่มแรกมากคือพอแล้วไม่ทำอะไรแล้วอยู่เฉยๆเป็นแรงงานแอบแฝงในภาษาเศรษฐศาสตร์ นะครับเป็นบ่อย ต้องอีกหลายอย่างแต่ว่าไม่ได้สร้างกระบวนการผลิตในระบบเศรษฐศาสตร์นะครับในระบบเศรษฐกิจเพราะรายได้คงที่แล้วแถมลดลงอีกต่างหากเพราะยังเป็นหนี้สหกรณ์อยู่